หลังบ้าน production อยู่แล้วนะครับ ก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับว่าถ้าคนที่ไม่เคยทำสีมาก่อนเลยเนี่ยจะเลือกสีไหนเป็นสีที่ใช้ในการทำรอยถลอกให้กับพวกหุ่นยนต์จำพวกกันพลาดีนะครับ ผมแนะนำแบบนี้นะ ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์ในการทำสีเลยเนี่ย สีแรกเลยที่ผมจะแนะนำนะคือสี Chrome Silver นะครับของ Tamiya ซึ่งมีทั้งสูตร enamel แล้วก็สูตรที่เป็นอะคริลิก สูตรที่เป็นอะคริลิกก็คือสูตรน้ำที่เป็นขวดกลมฝากลมนะครับ อันนี้เวลาใช้จะลบยากหน่อย แต่สูตรที่เป็น enamel เนี่ยก็สามารถใช้ เอ็กซ์ ยี่สิบ ลบได้ สี Chrome Silver เนี่ยค่อนข้างดีเลยแหละ ให้ความรู้สึกกึ่งๆเป็นสีเหล็กนะครับ แล้วก็เวลาทำรอยถลอกเนี่ยทำแล้วขึ้นนะ ก็ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่านะครับ ก็สามารถที่จะใช้แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดี อีกสีหนึ่งที่จะแนะนำก็คือพวกปากกา marker นะครับเอ่อ marker สีเงินสี metal นะครับ พวกนี้สามารถลองเอามาใช้ในการทำรอยถลอกได้ แน่นอนว่าในช่วงแรกๆผมก็แนะนำแค่สองอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็พอเพื่อนๆเก่งเริ่ม turn pro แล้วเนี่ย มันจะมีแบบผลิตภัณฑ์อีกมากมายนะฮะที่ที่ให้เราได้เลือกใช้ แต่ในช่วงแรกเลยผมแนะนำแค่สองอย่างนี้ก่อน โอเคก็หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์ครับ